สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับพี่เวฟเลยค่ะในช่อง WP Daily ค่ะ วันนี้นะคะพี่เวฟก็หลังจากที่ตอนเช้าเนี่ยพี่เวฟได้ไปซื้ออัลบั้มโซโล่ของลิซ่ามานะที่ MBK ตอนกลางคืน พี่ก็เลยอยากจะ unbox เพราะว่าน่าจะทนไม่ไหวที่จะต้องรอพรุ่งนี้เช้าเพราะว่าพรุ่งนี้พี่เวฟมีธุระไปที่บ้านใหญ่เดี๋ยววันนี้จะรีบแกะเพราะไม่งั้นคืนนี้นอนไม่หลับนะคะ อันนี้เรามาเปิดกล่องสีดำก่อนดีกว่า <laughs> กล่องสีดำเนี่ยต้องบอกว่า ชอบแม้กระทั่ง คือกล่องสีดำอะชอบรูปเลย เห็นแล้วตอนแรกอยากจะได้กล่องสีดำก่อนเลย แต่เผอิญว่าไหนๆก็ไหนๆ เรา มีลิซ่าเราทั้งทีเนาะ ก็เลยซื้อมา สีทองมา เดี๋ยวมาแกะสีดำก่อนดีกว่า อ๋อเดี๋ยว ก็คือซื้อไอตัวเจ้า box set อันเนี้ยเขาก็จะให้เราสุ่มจับการ์ดกล่องละ1ใบ คือ ในการ์ดที่เขาจะแถมพิเศษอะจะเป็นการสุ่มใช่ไหมมันมี4แบบก็คือมีเป็นรูปลิซ่า2รูปแล้วก็อีก2อันอะก็จะเป็นคือลายมือลิซ่าแล้วก็พร้อมลายเซ็นเป็นแบบตัวพิมพ์นะ พี่ก็คืออยากได้สองอันนั้นมากเว้ยแล้วก็อย่างที่บอกในคลิป vlog เนี่ยคือพี่ได้มันมาเด้อ ปั๊บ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 อันนี้ มีอันนึงก็คือลิซ่าเขียนว่า to แล้วก็จุดๆแล้วก็คิดถึงที่สุดพร้อมลายเซ็นด้านหลังก็จะเป็นลิซ่าเป็นการ์ด back ลิซ่าคือแบบเชะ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 เงี้ย อีกอันนึงพี่ก็คือสุ่มได้มาเหมือนกันลิซ่าเขียนว่า take care นะแล้วก็ลายเซ็นลิซ่า โอเคอันนี้คือแบบปลื้มปิ่มมากก็คืออีก2อันก็คือดีนะแต่เพียงแค่ว่าอันนี้คือสิ่งที่อยากได้แล้วก็ได้มาแม่ดวงกาชาในเกนชินฉัน ยอมเกลือไปอีกยาวๆมาเรามาเริ่มแกะ สีดำก่อนพี่ว่าต้องบอกว่าโชคดีมากตอนที่เขา pre-order กันก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็อยู่ๆก็มาเจออันนี้แหละที่มาบุญครอง ก็หลายคนบอกว่าที่ pre ไปยังไม่ได้เลยโห touching ก็คือดีนะเป็นแบบกระดาษแข็งปกแข็งเลยอะ คัดเป็นรูปตัว L งานเนี้ยบอยู่ ด้านข้างเขียนว่า LISA First Single Album แล้วก็ด้านข้างเป็น LISA โอเค ว้าวด้านหลังเป็นกระดาษ ขาวๆพิมพ์คำว่า LISA ตรงนี้ก็เป็นบาร์โค้ดนะเปิด เป็นกล่องแบบยกขึ้น อุ้ย ออกมา LISA LISA เป็นปกหน้า LISA แบบนี้ พามันนี้เป็น photobook นะคะ ชอบมากชอบรูปนี้มากคือเห็นแล้วแบบอยากได้เลย ด้านในก็จะเป็น รูปลิซ่า โว อ๋ออันนี้เป็นแบบ โอ้ยมันนี่มากคือแบบรวยฟุ้งเฟ้อ เป็นแบบฟุ้งเฟ้ออันนี้เป็นอัลบั้มของคนฟุ้งเฟ้อ <laughs> ก็มีหลายลุคหลายลุคพี่เว็บชอบลุคนี้ของลิซ่านะคะ อันนี้คือแบบโห จี๊ดจี๊ด แล้วก็กระดาษเป็นกระดาษอาร์ตมัน โอเค ว้าว โอเค photobook ของลิซ่า นะจ๊ะ ประมาณนี้เป็นแบบมุมสันเรียบร้อย touching สมุดเขาเป็นกึ่งๆ เหมือนหนังหรือเปล่าหรือสักอย่างคือแบบสวยอะ ว้าอันนี้ข้างในก็จะได้เป็น การ์ดสุ่มมาอีก แต่อันนี้จะเป็นกระดาษนะเพียบได้ลายนี้ของลิซ่า อันนี้คือเป็นแบบสุ่มเหมือนกันนะ โอ้ แล้วเราก็จะได้ อีกอันนึง นี่เป็นกึ่งๆถ่ายโพลารอยด์ โอเค น่ารัก ที่เก๋คือเขามีเนื้อมาให้ด้วยนะ พี่ไม่ได้ซื้ออะไรพวกนี้นานทำให้ไม่รู้ว่าปกติการซื้อซิงเกิลของศิลปินเนี่ย เราจะได้เนื้อร้อง เมื่อก่อนมันเป็นเทปเนาะ มันก็จะมีกระดาษปกที่แบบออกมาเป็นเนื้อเพลง อันนี้เขาจะมีเป็นเนื้อเพลง มีภาษาเกาหลี แล้วก็ภาษาอังกฤษแน่นอน เพลงมันนี่ โอเค แล้วก็ โอ้ อันนี้ได้เป็นโปสเตอร์ ไดเบม ฉันได้ลุคนี้ที่ฉันชอบดาดาดาอันนี้ฉันก็ชอบดาดาดา เฮ้ยเก๋มาก เก๋มาก ชอบลุคนี้มาก แล้วก็ได้ซีดีเพลงมานะจ๊ะ ประเด็นคือไม่รู้จะเอาไปเล่นกับอะไร ไม่มีเครื่องเล่นซีดี แต่ไม่เป็นไร เพื่อลิซ่าแล้ว อันนี้ก็คือโอเค อันนี้กล่องสีดำมันจะประมาณนี้ เขาบอกว่า photobook มันจะไม่เหมือนกันระหว่างกล่องสีดำกับกล่องสีทอง เดี๋ยวเราเก็บก่อนแล้วกันนะ เอาไว้เป็นแรงบันดาลใจอ่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าลิซ่าก็คือคนหนึ่งที่ทุ่มเทให้กับงานมาก เขาทุ่มเทให้กับงาน เขาทุ่มเทให้กับสิ่งที่เขาทำ แล้วก็เขาทุ่มเทให้กับสิ่งที่เขารัก พี่รู้สึกว่าเนี่ยเขาเหมาะสมที่จะเป็นไอดอล แล้วก็ ฉันเลือกเธอที่เธอจะมาวางอยู่ ตรงโต๊ะของฉันให้ดูแล้วรู้สึกว่าฉันมีแรงบันดาลใจ <coughs> เดี๋ยวมาดูสีทองกันดีกว่า กล่องสีทองก็จะเหมือนกันเลย ก็คือจะพิมพ์ LISA First Single Album เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้สันมันก็จะเขียนคำว่า LISA มองไม่เห็นแล้วนะมา ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นดำ อันนี้คือแบบเหมือนอารมณ์ประมาณตุ๊กตาทอง ลูกโลกทองคำอะไรอย่างเงี้ย เปิดมา ว้าว ชุดสีม่วง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวค่อยไปปลื้มปิ่มกับการ์ดก่อน ดูอัลบั้มนี้ก่อน ปกสีทอง มาดูรูปข้างในสิ เขาบอกว่าไม่เหมือนกันเหรอ อ๋อ ไม่เหมือนกันจริงเนาะของปกสีดำเนี่ยจะเป็นออกเหมือนกึ่งๆอวกาศเงินเยอะๆ เพชรเยอะๆ สีวิงวิง ส่วนเนี่ยก็คือจะเป็นอะไรที่ ลึกลับน่าค้นหาแบบตามสไตล์ลิซ่า สวยปะสวยเนาะอ๋อ สวยจริง สวยมากแม่ ก็คือเห็นหน้าชัดๆ หน้าเบ้งๆ หน้าเต็มๆ ปากอิ่มๆโอ้ เฮ้ยอัลบั้มของสีทองเก๋ว่ะพี่ชอบของสีทองเขาเป็นลักษณะการเย็บกี่เหมือนหนังสือรุ่นน่ะแล้วก็ touching ของเขาค่อนข้างดีกระดาษสวยมาต่อไปเรามาหวีดอีกอันนึงที่แบบเห็นแล้วแบบหวีดกรี๊ดขึ้นมาก็คืออันนี้จ้ะ อันนี้เป็นการ์ดที่แถมเข้ามาในนี้นะ มีรูปใหญ่อยู่ในเล่มสีทองแล้วก็อันนี้ก็น่ารักอันนี้น่ารักมากอันนี้น้องยิ้มน่ารักเห็นไหม นี่น้องยิ้มน่ารักมากโอเคที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้เนื้อเพลง แล้วก็ว้าโปสเตอร์ที่เขาแถมมาอันนี้เฮ้ยของสีทองสวยว่ะ นี่แบบน้องลิซ่าขายาว ขายาวว้าวแล้วก็อันนี้เป็นแบบแนวตั้งโอ้โหมัน เหมือนออกแบบมาให้ฉันต้องซื้อ2อันเพื่อถ้าสมมติว่าอยากจะได้รูปอันนี้ทั้ง2ด้านก็คือต้องมี2อันไหมแล้วก็ ซีดีนะคะก็คือเป็นสีทองเอ้ยเก๋อ่ะมันก็คือมีแผ่นอันนึงดำแผ่นอันนึงทองเอ้ยเท่ดีอ่ะ ใช้ได้ ปิดและเสร็จแล้ว ผ่านกันไปนะคะสำหรับการ unbox LISA first single album นะคะสำหรับทั้งปกสี ดำแล้วก็ปกสีทองพี่คิดว่าตัว photobook อ่ะมันก็คือน่าจะมีแค่2แบบก็คือมีของสำหรับสีดำกับของสำหรับสีทอง ส่วนตัวนะถ้าหากว่าให้พี่เลือกซื้อแค่ อันเดียวพี่จะซื้อสีทองเพราะว่าพี่ชอบรูปในเซตนั้นมากกว่า ต้องบอกเลยตัวพี่อ่ะไม่ได้ซื้อพวกอัลบั้มพวกนี้มานานมากการซื้ออะไรพวกนี้เนาะ มันมีคุณค่าทางจิตใจนะหน้าบาน เดี๋ยวจะลองไปหาเครื่องเล่นซีดีมาลองฟังดีกว่าว่าเพลงด้านในแม้ว่าจะมีแค่2เพลงแล้วจะหยิบกระดาษเอามาร้องมันจะได้ feel วัยใสในสมัยที่เรายังซื้อเทปมาฟังแล้วเปิดเนื้อร้องอยู่เลยอ่ะมันคงเป็นแบบนั้นน่ะเอ้ย โอเค ประมาณนี้ก็มาคิดต่อไป bye bye